Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Channel Toeywichy อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันตอนกลางคืนบ้างเนาะ ก็คือวันนี้เตยจะมาทำ Night Routine นะคะอยากทำมานานแล้วแต่ว่ากลัวไม่มีคนดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามมาทำสักทีเนาะ อยากลองแหละ วันนี้เราก็จะมาแบบเรียวๆนะคะ คือเราอ่ะเป็นคนนอนดึกมาก ส่วนมากเวลากลับมาถึงห้องนะคะ เตยก็จะแบบนอนเปื่อยอยู่บนเตียงก่อน แล้วก็แบบค่อยลุกไปอาบน้ำอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาดูช่องนี้นะคะ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากลางคืนเตยทำอะไรกันบ้างเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทุกคืนเนี่ยก่อนไปอาบน้ำหรือไปทำอะไรเงี้ยเตยก็จะต้องมานอนเปื่อยอยู่บนเตียงสักพักก่อนเนาะแบบหาอะไรดูนู่นนี่ถ่าย YouTube อะไรอย่างเงี้ยเตยก็จะนอนอยู่บนเตียงแบบประมาณเกือบๆชั่วโมงได้เนาะ แต่ว่าบางครั้งก็ไม่ถึงเนาะแบบสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ต้องลุกไปอาบน้ำแล้วเพราะว่าเหนียวตัวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่ม42แล้วนะคะ ก็สัก 4 ทุ่มไหมแล้วค่อยไปอาบน้ำ <laughs> ทุกคนใครดูวอซองมั่งอะคือเราแบบดูทุกวันกินข้าวก็ดูว่างก็ดูคือแบบติดมากคือมันตลกอะมันเพลินเนาะดูไปมันก็เพลินดี ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้สิวเราขึ้นเม็ดนึงนะคือแบบใหญ่มากเพราะว่าประจำเดือนจะมาเนาะใครเป็นบ้างอะแบบว่าสิวจะขึ้นเวลามีประจำเดือนอะปกติคือเตยไม่ค่อยมีสิวเลยนะพอประจำเดือนมาเท่านั้นแหละคือแบบสิวมาจ้า ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องน้ำกันนะคะเดี๋ยวเราจะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำเก็บผมกันก่อน แล้วเราก็จะติดอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดหน้ากันก่อนนะคะเตยใช้อันนี้เนาะ Bifesta ถ้าเช็ดเครื่องสำอางออกก็จะได้รู้กันว่าใต้ตาเตยดำมากดูดิ คือมีคนขออันนี้เข้ามาอยู่นะ แต่ง everyday look อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้นะคะ นี่นะคะเตยจะเช็ดจนสำลีเป็นสีขาวๆอย่างนี้เนาะ ก็คือหน้าสะอาดแล้ว ใช้ไปเยอะมาก ล้างหน้ากัน โฟมล้างหน้าเตยใช้ Innisfree อันนี้นะคะ ก็ใช้มานานมาก สะอาดแล้ว แล้วก็แปรงฟันกันนะคะ
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เราต้องแต่งเบาๆ
ทุกคนคะ ตอนนี้เตยก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เป่าผมเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมามาสก์หน้ากันนะคะ วันนี้เตยจะไม่ได้ลงสกินแคร์อะไรนะ เพราะว่าเตยจะมาสก์หน้าเนาะ คือแบบเตยจะชอบมาสก์หน้าวันที่ สิวขึ้นหรือแบบหน้าโทรมอะไรเงี้ย ซึ่งก็ครบเลยนะคะ ทั้งหน้าโทรมแล้วก็สิวขึ้น เตยจะใช้มาสก์หน้าอันนี้นะคะ ของ Laneige อันนี้เนาะ คือแบบมันดีมากเลยนะ วันไหนสิวขึ้นอะไรเงี้ย เตยก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันช่วยลดสิวด้วยเนาะ มันเป็น sleeping mask นะทุกคนก็ไม่ต้องล้างออก แล้วก็ทาลิปมันนะคะ ลิปมันได้ใช้ วาสลีนนี่แหละ <laughs> มันดีนะทุกคนแบบตื่นมาปากมันไม่แตกอะ แต่ไม่เคยมีปัญหาปากแตกเลยนะ เพราะว่าเราโบกวาสลีนทุกคืน แค่นี้นะคะ แล้วก็จะมาลง eye cream นิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ตาดำมากดูดิ อันนี้เตยใช้ eye cream ของ Origins นะคะ ตัวนี้ คือจริงๆอะ ต่อให้แบบ eye cream จะดีแค่ไหนนะ แต่ว่าถ้าเรานอนดึกหรือแบบนอนเช้าอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ ซึ่งเตยก็เป็นอย่างนั้นบ่อยมาก แบบว่าชอบนอนดึก คือมันไม่ใช่ชอบนอนดึกเว้ย มันคือแบบนอนไม่หลับ คือทรมานมากทุกวันนี้คือแบบยังไม่ทันแก่เลย แล้วนอนไม่หลับอะไรวะงงมาก คือพรุ่งนี้เนี่ยเตยมี ไปคาเฟ่กับเพื่อนนะคะ คือเตยอาจจะชอบเลือกชุดไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยเนาะ เพราะว่าเตยรู้สึกว่าเลือกตอนเช้ามันทำให้ทุกอย่างช้า แบบว่าไหนจะอาบน้ำกว่าจะเสร็จอีกอะไรอีก แล้วมาเลือกชุดอีกอะ คือแบบเลทแน่นอน คือข้อดีของเตยก็คือเตยไม่ชอบเลทนะคะ จะแบบเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆ เพราะว่าแบบเราเข้าใจฟีลคนมารออะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกชุดกันก่อน เพราะว่า เราไม่ชอบเลือกตอนเช้า ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มนะคะ แล้วแบบหิวอ่ะ ก็เลยว่าจะชงอะไรกินนะคะ คือดึกๆอย่างเงี้ยเตยจะไม่ค่อยแบบกินข้าวกินจุกจิกเนาะ เพราะว่าเราน้ำหนักขึ้นง่ายมาก แล้วก็จะแบบชงพวกนมอะไรอย่างงี้กินก็แก้หิวไปนะคะ คือตอนนี้เตยจะต้องทำการบ้านนะคะ เพราะว่ามันส่งพรุ่งนี้แล้ว แล้วคือแบบนี่ดองงานมาก คือไม่ใช่ไรลืม การทำอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่าไง ไฟลนตูดอะคือมันแบบจะขยันมาก มันเป็นข้อเสียนะทุกคนอย่าทำตามนะจ๊ะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะทำงานแป๊บนึงนะคะทุกคน แล้วจะบอกว่าเตยตัดคลิปใน iPad นะคะ เพราะว่าเตยชอบแบบพกไปนั่นไปนี่อะไรเงี้ย แบบเวลาอยากตัดคลิปก็เอาขึ้นมาตัดได้เลย มันสะดวกด้วยนะ iPad อะเพราะว่าเราก็ต้องพกไปเรียน พกไปทำงาน ทำการบ้านอะไรอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เตยตัดในแอป VLLO นะคะ คือแอปนี้มันครบมากเลยนะ แบบว่ามีทุกอย่างใส่เอฟเฟกต์ก็คือปังเด้อทุกคนก็ลองมาใช้กันนะคะ อันนี้นะคะก็คือคลิป Summer Lookbook ของเราเนาะที่แบบยังตัดไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะมาตัดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแบบไปนอนดูนั่นดูนี่สักพักหนึ่ง ก่อนนอนก็กินน้ำเยอะๆเนาะ แล้วคือเราชอบดูคนนี้มากเลยอะแบบ นั่งกินเก่งมาก แบบว่าชอบกินคำใหญ่ๆอะไรเงี้ย ดูตอนกลางคืนก็คือฟินจ้า ทุกคนใครเป็นกันบ้าง แบบว่าต้องมีน้ำติดเตียงตลอดเวลา เพราะว่าชอบจิบน้ำกลางดึกอะ น่ากลัวมาก ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งครึ่ง แล้วนะคะ เราก็ต้องนอนแล้วเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวใต้ตามันจะดำไปมากกว่านี้เนาะ อันนี้ก็เป็นคลิป Night Routine ของเตยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ก็แบบฉบับคนขี้เกียจเนาะ ดูไม่มีอะไรทำ ก็นั่งๆนอนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เตยด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปนอนก่อน